นี่ ว้าว นะครับ พายุพายุนะฮะ พายุพี่น้อง ปึ๊บออกมาแล้ว จึกเข้าไป <laughs> จัดนะครับใส่เอาครบเขา เอาอีกแล้ว อืมกบเหลืองพี่น้อง จึกเข้าไป โอ้ เอาเอานี่ครับตัวแรกนะฮะเดี๋ยวจะห่อออกก่อน บอกครับ ไป ลองต่อไปลองต่อไป ลุยน้ำไปนะครับพี่น้อง ลองต่อไปของห้องฟูนะครับเส้นสุดๆคุณ ได้ไปล้างหนึ่ง น้ำกับบ่เลิกนะครับเพียงเครื่องแข้งเนี่ยแหละ เพียงเครื่องขาเขานะครับ เอาวางหลังนี่ มีอย่างบ่ นี่นะ เอาพี่น้องเขาอยู่ เขาอยู่เขาอยู่นะฮะ เขาอยู่พี่น้อง ปึ๊บออกมาแล้ว อืมกบเหลืองพี่น้อง กบเหลืองนะครับนี่ ใส่งามๆนะครับ จัดเลยนะครับใส่ของหมาเนาะ จึกเข้าไป จึกปิดไป ไปไปไป พยายามล้างเงินดอกสีเนาะไปไปแล้วเด้อ ไปพี่น้องมาไหมเขา ใส่ไปในตาพี่น้อง มาเขาเมื่อไหร่เนี่ย นี่ยังบ่ เอ้ยเขาอยู่พี่น้องเขาอยู่นะครับนี่ เขาอีกแล้ว อ่าเด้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 เอาละ ตอนนี้ใส่เงียบเอานี้ใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงเงียบไว้ นี่พี่น้อง <laughs> จัดนะครับใส่คือโอเค ฮะใส่ของเขาเนาะของมัน จึกเข้าไป พี่น้องใส่ไปนี่เนาะ ยังมีนะฮะ ไม่มี ว่างเปล่านะครับนี่กับปูตัวนึงนะ ยามล้างไหมเขา ไปพี่น้องอยากดังไหมเขาเนาะ ใส่ไปนี่นะพี่น้อง เอาครบเขา เจ้าเจ้าพี่น้องเจ้านี่นี่ นี่นี่ ว้าว นะครับ เอาสองตัว โอ้ยเฮ้ยสามตัวโอ้โอ้จับตัวนี้พี่น้อง โอ้ เอาเอานี่ครับตัวแรกนะเดี๋ยวจะห่อออกก่อน เงียบไปก่อนนะ มันตัวแรกของเขาพี่น้อง โอ้ใส่งามเลยนี่สามนิ้วอยู่พี่น้อง ของแท้ฮะ ใส่ของหมาเนาะเนาะ เอา เสร็จแล้ว จืบจืบอ่าเรียบร้อยนะครับ จึ๊กเข้าไป มึง ตัวที่สองนะครับในบ้างนี้ของเรา ออกมาละ อ้าวออกมาสองตัวครั้งเดียว อืมพี่น้อง มันใส่กบ นะครับ มันใส่กบของเขา ตัวซ้ำสามนิ้วนะครับสองตัวเลย แหมสามตัวเขาในบังนะบ่ธรรมดานะพี่น้อง อ๋อ อืม จึ๊กเข้าไป จึ๊กเข้าไปนะ มันก็ สายขาดนะครับนี่สายหมองยักษ์นี่มันขาด มันได้บ่ตึงจะได้ใส่วิธีคล้องเอานะครับ ทำซาซะก่อนมันเพิ่งขาดบ้างไหนนะครับ อ่ะจึ๊กไว้ละ ไปเอาไปยามลงไหม ไป มา มาหอดหนองแล้วครับ อ้าวพี่น้อง โอ้สองตัวอีกละ ธรรมดา โอ้บัดนี้ นะครับคนนะคนนะ โอ้เอาตัวนี้ก่อนนะครับตัวใดตัวนึงมันตัวใหญ่นะ ตัวนี้มัน ใหญ่แฮงนะครับเอาหอมมาละไหนเราตัวนึง อ่ะอีกบางหนึ่งบางวางวางมันก่อน เนาะ อืม ใส่กบนะครับ สามนิ้วนะครับ โอ้ถือว่าจัดนะครับ ปั๊บเข้าไป ตัวที่สองของเรานะครับ นี่เนาะ นี่นะ ใส่งามๆนะครับพี่น้อง สวยสวย อ่าใส่ของเขานะครับปั๊บเข้าไป อืมสิบสิบเลยก่อน <laughs> ยากไปคือเก่านะครับปั๊บไป ล้างปั๊บไปเขาเถอะ ไปพี่น้องลุยน้ำไปคือเอานะครับ ไปไปไป เขาเขาอยู่นะพี่น้อง เอาสองตัว <laughs> ตั้งตัวเดียว อ่าเอาตัวแรกไปนะพี่น้องตัวที่สองตามมา นี่ ตัวที่หนึ่งของเรา ปรับเข้าไป แล้วมาตัวที่สองของเรานะครับ ปรับเข้ามา จึกเข้าไป อ่าตัวนี้ก็หัวเราให้เก้านะพี่น้อง หลังไหมครับ มานี่พี่น้อง น้องกบอยู่ตัวนี้ ฮะ นี่ครับ <laughs> กบเล็กนะครับเอา มันกบพี่น้องเขียดปล่อยนะครับ อ๋อมันกบ ว่ามันกบพี่น้องเขียดตัวไหน ไป ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ